ช่างซื้อ 78 ร้านอาหารคาเฟ่ลำปาง เข้าให้เพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือแบบ ตีตะเข็บด้านหลังหมดเลย ตอนนี้นะคะเราก็แบบเตรียมตัวแล้วนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เรามีแบบ แพลนนะคะทุกคนคือ เอาชุดเข้าให้เพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือแบบ ตีตะเข็บด้านหลังหมดเลย ก็จะมีหลายตัวนะวันนี้ ก็จะมีแบบ เก็บกระโปรงให้เข้าทรงนะคะทุกคน อันนี้ โอเค แต่วันนี้ก็จะแบบเย็บผ้านะคะ ทุกคนแล้วก็ซ่อมจักรมาใหม่เป็นรุ่น AS 278 6K นะคะ ทุกคนเป็นรุ่น Limited Hello Kitty นะคะ ทุกคนกีฟ้าก็แบบ เสียงมันก็จะเงียบขึ้นนะคะ เงียบไหม เงียบเวอร์ เสียงเงียบเวอร์ทุกคน สภาพหน้ากู
มันแอนหน้าเป็นเพื่อนเหรอ
ก็แอนขึ้นไง โอน เข้าตะเข็บหลังนะคะอันนี้ทุกคนคิตตี้นะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมาราคา 500 บาทนะคะ แล้วก็ไปซ่อมเล็กๆน้อยๆ180นะคะกลุ่ม เครื่องนี้ 680
หน้าอยู่ด้วย
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ ตอนนี้กิ่งฟ้าอยู่ที่ลำปางเนาะ วันนี้มีภารกิจเอากล้องไปซ่อมนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะแบบว่ามา vlog ชีวิตส่วนตัวกันบ้างนะคะ หลังจากเดินทางรถทัวร์มาเนาะ กล้องตัวนี้กิ่งฟ้ารู้สึกว่าสายแพรมันขาดไปประมาณเป็นปีที่แล้ว น่าจะปีแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้กิ่งฟ้าก็เลยแบบว่าติดต่อช่างดูว่าให้ช่างเช็คให้ว่ายังสามารถซ่อมได้ไหม เพราะว่า fuji ตัวนี้เป็นคู่ชีวิตของกิ่งฟ้าเลยตั้งแต่เปิดช่องมานะคะ ทุกคนคือแบบ เอ็นดูน้องอ่ะ แต่ว่าเลนขายไปหมดแล้วเหลือแต่ตัวเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็จะพา ไปให้ช่างดูนะคะกับ fuji xa5 ว่ามันจะยังสามารถใช้ได้ไหมเพราะว่าตัวนี้เกิดจากสายแพรขาดนะคะทุกคนแล้วกิ่งฟ้าก็ซื้อสายแพรมาเปลี่ยนเองนะคะทุกคนแล้วมันก็แบบว่าไม่ติดเลยแล้วมันตัวล็อกมันหักนะคะกิฟล็อกมันหักเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปร้านช่างที่ลำปางกันดีกว่านะคะทุกคนว่าเขาจะสามารถซ่อมกล้องกิ่งฟ้าได้ไหมเพราะว่าตัวนี้ถ่ายรูปสวยมากกับ fuji xa5 ไปกันค่ะ ลำปางแดดแรงเวอ
อีก 400 เมตร
ร์
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
โอเคค่ะ ปกติกิ่งฟ้าขับรถที่ลำปางก็จะต้องเปิด GPS เหมือนเดิมนะคะทุกคนเพราะว่าจำเส้นทางไม่เคยได้เลยนะคะทุกคนอยู่มา8 ปีแล้วเขาจะบอกว่าโง่ก็เป็นได้
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
500 เมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สาย
คือตอนนี้จอดรถไว้ไกลมากเลยทุกคน เดี๋ยว ตอนกลับจะพาทุกคนแบบมาแวะคาเฟ่นะคะ แต่ว่าก็น่าจะเปิดนะทุกคนน่ารักจัง นี่ไง คาเฟ่ตรงนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ไป ดูกล้องก่อนก็จะพาทุกคนมาแวะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแวะคาเฟ่ตรงนี้นะคะทุกคน เสียงสองก็มานะคะแต่ว่าช่างบอกว่าเดินอยู่ประมาณสัก50 โลเอ้ย50 เมตร40 เมตรแต่ว่าเราก็จะเดินไปนะคะ รั้วสวยมากทุกคนเป็นสีฟ้า เมืองลำปางนี่คือเป็นแบบเมืองร้อนนะทุกคนหน้าหนาวก็คือหนาวสุดๆเลยเดี๋ยวไปหาร้านก่อนเนาะ ที่จริงตรงนี้ตอนแรกว่าจะเข้าช่องเมื่อกี้อันนี้คือสถานีตำรวจ เป็นเมืองที่เงียบสงบนะคะ ลำปางเป็นเมืองที่เงียบสงบ ร้อน ก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะทุกคนแต่ก็ มาชมบ้านเมืองของลำปางคือแบบ เนี่ยเป็นตึกแบบเก่าแก่ เป็น ตึกแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยตึกแบบสมัยก่อน ที่ช่างบอกว่า ให้มาจอดตรงไปรษณีย์ทุกคน เราไม่รู้ไงเราไม่ได้โทรหาช่างก่อน นี่ ก็คือมาจอดตรงที่ไปรษณีย์ได้เลย ร้านอยู่ตรงไหนที่เนี่ย ถึงแล้ว <laughs> ช่างลือหรือเปล่า ช่างลืออะไรอย่างเงี้ย
ต้องรื้อทำใหม่หมด
อ๋อค่ะ
โอ้ติดกาวเลยมั้ง
มันใช้ไม่นานมากเลยค่ะช่าง แล้วก็มีน็อตอะไรประมาณ
อันนี้เปลี่ยนแล้วเหรอ
สายใหม่เพื่อนสั่งมาให้อะไรเงี้ย
คิดว่าไม่ดีแล้วนะเนี่ย
ตอนเอาใส่มันใส่ได้นะมันติดแล้วทีเนี้ย เหมือนเราใส่ผิดหรือเปล่ามันจะเป็นแบบมีสีสีมีสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แสดง ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือสายไม่ดี โอ้ยแทนที่จะเสียน้อยๆ
มันได้ไหมคะ
สายแพรนี่เหมือนต้องเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยมันไม่ได้
ใช่ค่ะ
สายแพรถ้าจะหักไปละ
มันมาแบบนี้เลย
แต่เครื่องดีอยู่นะ
เครื่องดีค่ะ
เปิด
ไฟเข้าอะไรเงี้ยค่ะ
มีไฟเข้านะ
เวลาชาร์จไฟเข้าอะไรเงี้ย
อ่าอ๋อ
ร้อนเวอร์ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ถนนย่านสุเรนนะของเมืองลำปาง เป็นถนนที่เราเคยมาเล่นน้ำสงกรานต์นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เอากล้องไปซ่อมเรียบร้อยแล้วช่างบอกว่า <laughs> มีอาการหลายสาหัสมากทุกคนช่างตีราคาประมูลให้ประมาณ 1,500 ก็ถือว่า โอเคอยู่นะสำหรับเราแต่ว่า เราก็ต้องไปซื้อเลนส์เพิ่มใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเลนส์เราขายไปหมดแล้วใช่ไหมทุกคนแต่ว่า เราก็ ต้องเริ่มใหม่กับกล้อง fuji นะคะ xa5 ช่างบอกว่า เป็นกล้องที่แบบหายากมากทุกคนช่างบอกว่าเสียดายเสียดายในเมื่อเสียดายเราก็เสียดายเหมือนกันก็ยังแบบราคาก็ยังแพงอยู่อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยแบบว่า ซ่อมเลยแล้วกันถ้าซ่อมได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เดินใกล้มาถึงคาเฟ่แล้ว นี่ ปั๊บ ว้าว บ้านพญา นี่เป็นบาร์เป็นอาหารนะคะ เข้ายังไงก่อน <laughs> เราเข้ามาหาคาเฟ่นะคะ ดูบรรยากาศด้านหลัง สวย แต่ไม่มั่นใจว่าคาเฟ่อยู่ตรงไหน อันนี้ลานข้างในนะคะทุกคน แทน ด้านหน้านะคะทุกคนก็ <laughs> มีรองเท้าให้เราใส่ด้วยนะคะเราก็จะใส่ รองเท้าตัวนี้ค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะเขาก็จะมีขออภัยชั้น2สำหรับแขกห้องพักเท่านั้น ว้าว ผักยังไง อ๋อ ว้าว อันนี้เป็นห้องทานข้าวนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูรูปดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง รูปก็ เป็นสมัย โบราณนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะ เป็นรูปสมัยโบราณนะทุกคนอันนี้ก็จะแบบว่ามีการค้าขายทางเรือ มีช้างอะไรประมาณนี้เห็นไหมทุกคน มีรถโบราณด้วยทุกคนเพิ่งเคยเห็น รถขนไม้ก็จะประมาณนี้ มีเผา ขออนุญาตนะคะ ข้างในรู้สึกว่ากลิ่นหอมอบอวลเหมือน ไม้อะทุกคน หอมเวอร์ ด้านหลังนะคะทุกคนกีฟ้าก็ พาทุกคนมาชมแบบ บรรยากาศชิคๆก่อนกลับไปพักผ่อนเดินทางเนาะอันนี้เป็นบ้าน ยังไม่ได้รู้เลยว่าเป็นบ้านอะไรนะทุกคน ต้องไปหาข้อมูลก่อน อันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง เหมือนห้องทานข้าวอ่ะทุกคน อันนี้ก็จะไปอีกห้องหนึ่งเนาะ ทุกอย่างผักหมดเลย มีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวฉันจะต้องถ่ายรูปเนี่ย ก็คือเหมือนแบบข้างบนจะเป็นแบบ โฮเทลอ่ะทุกคนเป็นแบบบ้านพักอะไรอย่างเงี้ย สวยเวอร์ ทุกคน ดูสไตล์แบบอังกฤษมากเลย นี่เห็นไหม มีเล้าบาร์ด้วย แค่ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ก็เหมือนแบบเป็นร้านอาหารนะ เป็นรีสอร์ทแบบเป็นร้านอาหารอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราก็ จะต้องถ่ายรูปด้วยปะ เออ นี่ หรูหรา หรูหราเวอร์ทุกคน นี่ก็จะมีที่ล้างมือด้วย Oh my god ทุกคน อ๋อ วิสกี้ ว้าว เลิศ ข้างในก็จะเป็นห้องเก็บของ โอเคเราไม่เข้า นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นเล้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Differential of Image นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่า นี่ สุวพรนะคะ ชูโตนะคะ นี่ไงดอยขุนตาลทุกคน ก็จะมีนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายรูปกันดีกว่านะทุกคนว่ามุมไหนดีถ่ายรูปสวยนะคะ ทุกคนแต่ว่าชอบอันนี้มากเป็น chandelier ที่แบบสวยจริงๆเลย แล้วก็เป็นเราตรงนี้นะคะกิ่งฟ้าชอบเวอร์ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน อันนี้ก็จะเป็น ห้องทานข้าวเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เป็นแบบว่าที่นี่เขาทำเป็นแบบ บ้านรีสอร์ทเป็นร้านอาหารด้วยเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักนะคะ ทุกคน อันนี้ก็พามาเก็บตกนะคะ ทุกคนอยู่ย่านสถานีรถไฟถนนสุเรนนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะขึ้น description ให้นะคะว่าชื่อร้านอะไรนะคะ ทุกคนจำไม่ได้เดินเข้ามาพอดีเห็นเป็นทางผ่านก็วันนี้นะคะ ทุกคนก็พาทุกคนแวะมาคาเฟ่เล็กๆแล้วก็เอากล้องมาซ่อมนะคะ ก็ชีวิตประจำวันของกิ่งฟ้า ก็จะพาทุกคนกลับไปพักผ่อนแล้วนะคะ โอ้ยแบบดึง โอเค เดี๋ยวเราก็ จะไปเอารถแล้วก็ กลับที่พักเรานะคะ ทุกคนคือบรรยากาศดีเวอร์ทุกคนด้านหลังสวย อันนี้ชอบมุมนี้ที่สุด แต่ว่าชอบที่สุดนั่นก็คือ ด้านหน้านี่ค่ะ เป็นน้ำพุจ้ะ มีอันนี้ด้วยมะม่วงหาว ใช่ไหมเนี่ยมะม่วงหาวปะ ย่า